สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานนะคะ ถนนสุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ กับรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี ตัวท็อปสุดสีแดงสดๆ คันนี้เลยนะคะ กับเจ้าตัว Isuzu Mu-x 1.9 ตัว Ultimate นะคะโฉมปี 20.21 คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่ประมาณ 74,000 โลนะคะ กับราคาขายอยู่ที่ 839,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูในคลิปเต็มได้นะคะ แล้วกดติดตามนะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอปรับสภาพ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็น body นะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะคันนี้สวยงามมากนะลูกค้าอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ หรือว่าในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กใบพัดนะคะ ขอบ 18 นะคะ ปัดเงา two-tone แบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นโครเมียมนะคะ สีดำตัดด้วยกับกระจังด้านหน้า เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟ LED มาให้ ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะ อย่างที่แจ้งนะคะ ว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามา และได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไฟ LED Full LED มาให้นะคะ สีแดงนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการกลับสีกอไม้แต่อย่างใดนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ 46 นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ใครเดินทางเข้ามาไม่ถูกนะคะ โทรนัดหมายเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย ในส่วนของด้านในนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะนะคะ หนังนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้นะคะหรูหรามากๆเลยนะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล สภาพสวยตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของระบบฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอกล้องถอยหลัง navi มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะคะ ในส่วนของหน้าจอ navi นะคะ มีสัญญาณ ขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบ safety ความปลอดภัยจัดมาเต็มอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะคะ 1.9 ตัว Dionic นะลูกค้าเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะตัวมากับรถนะคะ เป็นของ Coolmax นะ สภาพนะคะ ลวดลายลายเส้นของตัวเบาะนะคะ สวยงามมากนะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้านัดหมายเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆรอบปรับสภาพนะคะ ลูกค้าอย่างที่เห็นนะคะ ว่ารถยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ถ้ามีการปรับสภาพนี่คือสวยใสนะคะกว่านี้แน่นอนนะคะนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าสภาพรถยังสวยขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าโครงสร้าง body ของตัวรถนี่คือเดิมๆเลยนะลูกค้าไม่ได้มีการ ชนหนักนะคะ หรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแต่อย่างใดนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายไฟหลังนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังมาให้ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไฟ LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็ในด้านบนหลังคาเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกของได้นะคะ ลูกค้ามีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ ด้านท้ายเปิดไฟฟ้านะคะ ลูกค้าประตูเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนี่ ท้ายเปิดด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ เบาะภายในนะคะ ลูกค้าสามารถพับได้เรียบนะคะ ตั้งแต่ด้านหลังนะคะ ยันตรงกลางนะคะ ตรงฝั่งผู้โดยสารตรงกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในที่ส่วน ที่ลากจูงนะคะ แล้วก็มีระบบไฟนะคะ ให้มีที่เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะลูกค้ามีที่วางของนะคะ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ด้านนี้นะใครสนใจนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้นะคะ หรือจะเดินทางเข้ามาดูนะคะได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะคะ อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ตัวคันสีแดงคันนี้นะ บอกเลยว่าสีสวยนะคะ ลูกค้าตัวจริงนะ เป็นรถที่ เหมาะสำหรับใครที่ชอบรถสีสีต้องไม่พลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ ลูกค้ารีบโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย หรือลูกค้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มินได้นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมินรีวิวให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามินจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับวันนี้มินลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ